สวัสดีครับทุกคนขณะนี้เราอยู่ที่หาดน้ำใสนะฮะสัตหีบนะทุกคนก่อนที่เราจะเดินทางเข้ามาเราก็จะซื้ออาหารนะครับเข้ามากินนะเตรียมอาหารเข้ามาเรียบร้อยนะทุกคนนะ เดินทางออกมาตั้งแต่บางบัวทอง 5:30นะทุกคนนะมาถึงที่ตลาดสดช่องแสมสาร8 โมงเช้านะครับ ซื้ออาหารนู่นนี่นั่นเสร็จก็เข้ามาประมาณ9 โมงนะครับมาถึงที่หาดน้ำใสนะฮะแต่เราไม่ได้เอารถเข้ามาจอดข้างในหาดเลยทีเดียวนะฮะเหมือนหาดที่อื่นนะ ที่นี่เขาจะมีที่จอดรถให้นะครับเราต้องจอดรถแล้วก็นั่งรถประจำทางเข้ามานะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับสำหรับใครที่เคยมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม เราซื้อเข้ามานะอาหารวันนี้ที่จัดเตรียมเข้ามาก็จะมีกุ้งนะฮะทุกคนครับมีเมนูกุ้งมีหอยนะฮะ เขาเรียกหอยอะไรนะเนี่ย หอยนางรมนะแล้วก็พวกเครื่องต่างๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีปลาทอดนะฮะแล้วก็ ซื้อเสือมาลาบ2 ตัวฮะไหนเสืออยู่ไหนโล เสือมีเสือมา2 ตัวฮะเอามาลาบ <laughs> ว่ากันไปครับแล้วก็จะมีนี่นะฮะพวกอาหารเด็กๆนะฮะไอ้พวกเด็กโข่งนะไม่ใช่เด็กไม่น่าจะไม่ใช่เด็กแล้วอีกหน่อยเนี่ยเป็นเด็กโข่งแล้วนะเป็นข้าวผัดนะครับผม ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูว่ากันไปนะฮะปลาทอดแล้วก็นี่ก็จะเป็นหอยแมลงภู่นะฮะหอยแมลงภู่ครับผม คืออาหารทั้งหมดนี้เราซื้อมาจากข้างนอกหมดฮะซื้อมานั่งกินที่นี่ได้เลยครับทุกคน ครับเอาละเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ แล้วครับทุกคน มาโลมา โลเข้ามานั่งลูก ยูโร
เนี่ยครับ
ยูโรชอบไหมหาดที่นี่น้ำสวยไหม
ชอบมากครับ
ชอบมากครับสวยสวยไหมลูกน้ำสวยไหม
สวยมากครับ
โอเค
ก่อนเปิดเทอม พ่อแม่ พี่เนียน พี่หมอก
ตอนนี้ยูโรเรียนอยู่ป.อะไร
ป.6 ครับ
เดี๋ยวน้องยูโรเรียนอยู่ป.6 นะครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป.6 ครับผมก็ ก่อนจะเปิดภาคเรียนยังไม่ขึ้นป.6 จบป.5 จบป.5 กำลังจะขึ้นป.6 นะครับมีเวลาก็พามาเที่ยวกันนะฮะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลน้ำทะเลอยู่ฝั่งโน้นครับสวยมากครับผมเองก็ยอมรับว่าสวยนะฮะไม่เหมือนหาดที่อื่นที่เคยไปมานะฮะ แนะนำครับสถานอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับทุกคน บรรยากาศนะฮะ ขณะนี้เดินทางมาถึงก็เตรียมกับข้าวนะฮะก็จะกินข้าวกินปลากันก่อนนะฮะเนี่ยนะฮะ กินข้าวกินปลากันแล้วก็จะลงเล่นน้ำทะเลกันนะฮะมากันแค่นี้ครับวันนี้ สมาชิกส่วนไหนพร้อมก็มาได้มากันส่วนไหนไม่พร้อมก็ไม่ได้มากันนะฮะแล้วแต่สะดวกนะฮะ ของครอบครัวนะแต่ละครอบครัวครับผมเอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารับประทานอาหารเช้าด้วยกันเด้อทุกคนสวัสดีครับ